เริ่มทำการแถลงข่าวนะครับในช่วงนี้หน้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อ รัฐวิสาหกิจผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่าชาติปีเมืองครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับซึ่งริเริ่มเนี่ย Next Stage to Star เวทีสู่ดวงดาวนะครับแล้วครับทุกท่านก็จะได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดให้เยาวชนจากภาคเหนือและทั่วประเทศรวมตัวของพลังสร้างสรรค์พลังดนตรีแล้วก็พลังร่วมมือหลายฝ่ายนะครับทั้งส่วนภาครัฐสาขาต่างๆทุกคนนะครับมีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างพื้นนะครับจะได้ถูกมองเห็นในวงกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับจึงเลือกดนตรีเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนสังคมและ
อำลา ก่อนจากกันไป ไม่แพ้ก็ชนะ
เมืองแห่งเสียงดนตรีและความฝัน พร้อมแล้วที่จะพาคุณสู่เวทีใหม่ ของคนรุ่นใหม่ และนักดนตรีจากทั่วภาคเหนือ ครั้งแรก กับการประกวดวงดนตรีสองรุ่น ที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีดนตรีระดับภูมิภาค เพื่อค้นหาดาวดวงใหม่ Phayao North Music Festival Next Stage to Star เวทีสู่
จริงๆท่านอยากมาแถลงข่าวนี้แบบท่านมาเองนะทำอย่างไรก็อย่างที่พิธีกรถามนะครับว่าจังหวัดมีแนวคิดอย่างไรต้องมีงานดนตรี ทุกท่านเห็นไหมครับว่าดนตรีเนี่ยทุกสื่อทุกภาษาทุกเนื้อขยับตัวไปนิดๆหน่อยๆได้เลยไม่จำเป็นต้องพูดได้ทุกของทุกวัยทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติทุกกับทุกภาคีเครือข่ายทางท่องเที่ยวทททเทศบาลนะครับแล้วก็รู้จักนะครับเรื่องของจัดงานเขาดาวต่างๆเราก็อยากให้ ตรงนี้การตอบรับปีที่แล้วนี่ดีมากก็ จะทำสิ่งดีๆแบบนี้ให้มันดียิ่งขึ้นไปต่องานกับเขาดาวนะครับแล้วก็ช่วงธันวาของทุกปีในเราจะจัดนะครับก็จะเป็นการเชื่อมประสานเพราะฉะนั้นเราต่อยอดในปีที่แล้ว
ศึกษาเพิ่มตอนนี้ก็จะส่งมอบสิ้นเดือนนี้อีกอันหนึ่ง ผมรับรองว่าไม่มีปัญหา
ครับเพราะว่าเรา
การรองรับ ที่ทุกปีมีปัญหาคือที่จอดรถนะหาที่จอดรถให้ติดกับ ธนาคารไทยพาณิชย์มีอะไรให้ให้จอดได้ทุกวันนี้มีก็เริ่มชาวบ้านเริ่มรู้พะเยา Music North กับ
เป็นโครงการ ที่จะส่งเสริมการเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่กำหนดจัดขึ้นในปลายปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ที่ท่านทุกท่านทราบนะมาบ้างแล้วนะครับ ปลายปีก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดที่เป็นพื้นที่หลักในการจัดงานเขาดาวอย่างยิ่งใหญ่และ
จัดการแข่งขันหรือเป็นไปได้ในครั้งนี้นะฮะ เอออยู่แล้วนะ ในการเตรียมตัวก็ หนึ่งก็คือ หรือจะต้องเกี่ยวกับกฎกติกาต่างๆเวทีมันจะแตกต่างกันไป ซึ่งในเวทีที่เราเราก็จะมีผู้ทรงคุณ เอ่อพี่แว่นนี่ก็คือ
ครับ แล้วก็ตอนนี้ อาจารย์บอกว่าไม่ได้ตั้ง